สวัสดีครับนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับ ครูปังปังกันต่อนะครับ สำหรับบทเรียนออนไลน์นี้เป็นบทเรียนที่ 10 เรื่อง กรดเบสนะครับโดยที่ เนื้อหาที่เราจะเรียนในครั้งนี้นะครับก็จะเป็น จุดยุติและการเลือกใช้ อินดิเคเตอร์นะครับซึ่งก็จะเป็นหัวข้อที่ต่อจากการไทเทรต กรดแก่เบสแก่นะครับไทเทรตกรดอ่อนเบสแก่และไทเทรตกรดแก่เบสอ่อน โดยบทเรียนนี้นะครับนักเรียนเราจะมาเรียนรู้วิธีการบอกจุด ที่เราจะต้องหยุดทำการไตเทรตครับ ซึ่งเราจะมีอะไรมาช่วยในการบอกว่า เราควรจะหยุดการไทเทรตเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะมาศึกษากันนะครับ ก่อนที่เราจะทำการศึกษา ในบทเรียนนี้นะครับ ครูก็อยากจะให้นักเรียนได้ทบทวนนะครับความรู้เกี่ยวกับ ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นดังต่อไปนี้ครับ และ เมื่อกรดกับเบสทำปฏิกิริยากันดังสมการเนี่ย สารละลายเกลือที่ได้จะมี pH เท่ากับ 7 น้อยกว่า 7 หรือมากกว่า 7 นักเรียนลองพิจารณาดูนะครับ สำหรับตัวแรกจากปฏิกิริยานี้ถ้ากรดและเบสทำปฏิกิริยากันพอดี สารละลายที่ได้ที่เกิดขึ้นนี้ก็จะเป็นสารละลายเกลือโซเดียมอะซิเตตกับน้ำถูกไหมครับซึ่งโซเดียมอะซิเตตจะมี pH มากกว่า 7 สำหรับสมการที่ 2 ครับ แอมโมเนียกับ ไฮโดรโบรมิกเกิดเป็นแอมโมเนียมโบรไมด์ สารละลายที่ได้ก็จะมี pH น้อยกว่า 7 เพราะเป็นกรดนั่นเอง และสมการสุดท้ายครับไฮโดรคลอริกกับโซเดียมไฮดรอกไซด์เกิดเป็นโซเดียมคลอไรด์กับน้ำซึ่งก็จะมี pH เท่ากับ 7 ถูกไหมครับเพราะว่า โซเดียมคลอไรด์เป็นเกลือกลาง เมื่อกรดและเบสทำปฏิกิริยากันพอดีก็จะมีเฉพาะเกลือและน้ำเกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นสารละลายจากสมการที่ 3 นี้ก็จะมี pH เท่ากับ 7 นั่นเอง ในการไทเทรตนะครับนักเรียน เราจะหยุดทำการไทเทรตเมื่อ ปฏิกิริยา เกิดจนถึงจุดสมมูลนะครับ ซึ่ง เราจะใช้ pH meter เนี่ยในการติดตามค่าการเปลี่ยนแปลงค่า pH แต่ถ้าเราใช้ pH meter เนี่ย ที่จะบอกจุดสมมูลเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ นักเรียนอาจไม่มีเครื่องมือที่จะ มาใช้บอกหรืออาจจะขาดทักษะในการใช้เครื่องมือนี้ ในทางปฏิบัตินะสำหรับการไทเทรตนะ จึงนิยมใช้การเติม indicator ที่มีช่วง pH ของการเปลี่ยนสีใกล้เคียงกับจุดสมมูลแทน ซึ่ง จุดที่เกิดการเปลี่ยนสีของ indicator เนี่ย ระหว่างการไทเทรตเนี่ยเราจะเรียกว่าจุดยุติ โดยที่ การเลือก indicator ที่จะบอกจุดยุติ ได้ใกล้เคียงกับจุดสมมูลเนี่ย จะมีวิธีการทำอย่างไรนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะได้ศึกษาจากกิจกรรมดังต่อไปนี้นะครับ
การไทเทรตกรดเบสโดยใช้อินดิเคเตอร์ สารละลายกรดอะซิติก ปริมาตร 10.00 มิลลิลิตร ที่ได้ปิเปตไว้แล้ว หยดเมทิลออเรนจ์ 2 หยด ไทเทรตสารละลายกรดอะซิติก ด้วยสารละลายมาตรฐานโซเดียมไฮดรอกไซด์ โดยใช้เมทิลออเรนจ์เป็นอินดิเคเตอร์ ที่จุดยุติ สารละลายมีสีเหลือง ที่จุดยุติ ปริมาตรของสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่ใช้เท่ากับ 2.00 มิลลิลิตร ทำการทดลองซ้ำอีกครั้ง แต่เปลี่ยนอินดิเคเตอร์เป็นฟีนอฟทาลีน สารละลายกรดอะซิติก ปริมาตร 10.00 มิลลิลิตร ที่ได้ปิเปตไว้แล้ว หยดฟีนอฟทาลีน 2 หยด ไทเทรตสารละลายกรดอะซิติก ด้วยสารละลายมาตรฐานโซเดียมไฮดรอกไซด์ โดยใช้ฟีนอฟทาลีนเป็นอินดิเคเตอร์ ที่จุดยุติ สารละลายมีสีชมพูอ่อน ที่จุดยุติ ปริมาตรของสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่ใช้เท่ากับ 10.10 มิลลิลิตร
จากการทดลองนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องคำนวณหาปริมาตรของสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่จุดสมมูลตามทฤษฎีก่อนว่า จะเป็นเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเราก็จะคำนวณได้ดังนี้ครับนักเรียน จากสมการเนี่ย โซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยจะทำปฏิกิริยาพอดีกับกรดอะซิติก ด้วยอัตราส่วน1ต่อ1ถูกไหมครับ โดยเราใช้ สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่มีความเข้มข้น 0.0999 โมลาร์ และความเข้มข้นของสารละลายกรดอะซิติกเนี่ย 0.1 โมลาร์ ดังนั้นครับเราจะหาปริมาตรของสารละลาย โซเดียมไฮดรอกไซด์ ทางทฤษฎีเนี่ย เราก็จะคำนวณจากความเข้มข้นและปริมาตรของกรดอะซิติก ที่ใช้ในการทดลอง และ เมื่อเราได้โมล ของกรดอะซิติก เราก็จะเปลี่ยนเป็นโมลของโซเดียมไฮดรอกไซด์แล้วก็ไปหาปริมาตรได้ นั้นเราก็จะคำนวณได้ดังนี้ครับ เอาความเข้มข้นของกรดอะซิติก มาเปลี่ยน ก็จะเป็น 0.1 โมลต่อ 1,000 มิลลิลิตร ก็คือจากความเข้มข้นนี้ถูกไหมครับ คูณด้วยปริมาตรของกรดอะซิติกที่ใช้ จากนั้น เราก็เปลี่ยน โมลของกรดอะซิติกไปเป็นโมลโซเดียมไฮดรอกไซด์ตามสมการก็คือ1ต่อ1ถูกไหมครับ และสุดท้ายก็คือ ปริมาตรที่จะใช้ในการทำปฏิกิริยาเป็นเท่าไหร่ เราก็เอาความเข้มข้น ที่เราทราบตรงนี้ เอามาเปลี่ยนก็จะเป็น 1,000 มิลลิลิตรต่อ 0.0999 โมลโซเดียมไฮดรอกไซด์ นั่นแสดงว่าทางทฤษฎีจริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องใช้โซเดียมไฮดรอกไซด์ 10 มิลลิลิตร ที่จุดสมมูล จากผลการทดลองครับนักเรียนจะเห็นว่าปริมาตรเฉลี่ยของโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่ใช้ ในการไตเตรต กรณีที่ใช้ฟีนอฟทาลีน เป็น indicator เนี่ยจะใกล้เคียงกับ การคำนวณทางทฤษฎีมากกว่าตอนที่เราใช้เมทิลออเรนจ์เป็น indicator นะครับ ดังนั้นครับนักเรียน จะเห็นว่าการเลือกใช้ indicator เนี่ยมันก็จะส่งผลต่อการบอกจุดยุติในการไทเทรตโดย indicator ที่เหมาะสมควรมีช่วง pH การเปลี่ยนสีหรือจุดยุติใกล้เคียงกับจุดสมมูลมากที่สุด ซึ่งถ้านักเรียนเลือก indicator ไม่เหมาะสม อาจจะทำให้จุดยุติห่างจากจุดสมมูล มันก็จะส่งผลทำให้ปริมาตรของสารละลายที่ได้จากการไทเทรตเนี่ย คลาดเคลื่อนจากปริมาตรที่ทำปฏิกิริยากันพอดี สำหรับการไทเทรตกรดแก่เบสแก่นะครับนักเรียนจากกราฟการไทเทรตในรูปเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันจะมีช่วงการเปลี่ยนแปลง pH อย่างรวดเร็วตั้งแต่ 3 ไปจนถึง 11 ซึ่งก็จะเป็นช่วงที่กว้างและมันก็จะมี indicator หลายชนิดที่มีช่วง pH การเปลี่ยนสีอยู่ในช่วงดังกล่าว อันจุดยุติ ของ indicator เหล่านี้ ก็จะให้ปริมาตรของสารละลายที่ใช้ในการไทเทรตที่ใกล้เคียงกับปริมาตรนะจุดสมมูลนะครับ นี้เรามาตรวจสอบความเข้าใจในเรื่องการใช้ indicator กันนะครับ จากข้อมูลนะครับ indicator ใดบ้างที่เหมาะสมสำหรับในการไทเทรตระหว่าง สารละลายแอมโมเนียกับสารละลายไฮโดรคลอริก โดยพิจารณาจากกราฟการไทเทรต และช่วง pH ของการเปลี่ยนสีของ indicator ซึ่งใน รูปที่1นะก็จะเป็นกราฟการไทเทรต และรูปที่2นะก็จะเป็น ช่วง pH การเปลี่ยนสีของ indicator นะครับคราวนี้เราก็จะต้องมาดูที่ จุดสมมูลของเราถูกไหมครับ ก็จะมี pH ประมาณ 5 แล้วเราก็มาดูที่ว่าช่วงการเปลี่ยนสี ของ indicator ตัวไหนบ้างที่มันจะเหมาะสมในช่วง pH ของสารละลายที่เราได้ เมื่อเราใช้แอมโมเนียกับไฮโดรคลอริกไทเทรตกัน จากข้อมูลเนี่ยเราก็จะเห็นว่า indicator ที่เหมาะสมนะก็จะเป็น methyl orange กับ methyl red นะครับตามช่วง pH ของการเปลี่ยนสีของ methyl orange กับ methyl red นี่เราลองมาทำแบบฝึกหัดกันดูนะครับ นักเรียนสามารถที่จะหยุดคลิปแล้ว ลองหาคำตอบด้วยตัวเองก่อน จากนั้นค่อยกลับมาดูเฉลยกันนะครับ คำถามก็คือ indicator ใดบ้างที่เหมาะสำหรับ ใช้ในการไทเทรตระหว่าง สารละลายกรดเบสที่มีความเข้มข้นเท่ากัน ดังนี้ ข้อที่ 1 ก็คือกรดไนตริกกับแอมโมเนีย ข้อที่ 2 ก็คือ กรด ไฮโดรฟลูออริกกับโซเดียมไฮดรอกไซด์ และข้อที่ 3 ก็คือกรดไฮโดรคลอริกกับลิเธียมไฮดรอกไซด์ จากปฏิกิริยาข้อที่ 1 นะครับ ซึ่งตัวนี้มันเป็นการทำปฏิกิริยาระหว่างกรดแก่กับเบสอ่อน ซึ่งช่วงการเปลี่ยนแปลง pH มันจะ เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในช่วง pH น้อยกว่า 7 ดังนั้นก็จะมีจุดสมมูลอยู่ที่ pH น้อยกว่า 7 ดังนั้น indicator ที่เหมาะสมจึงเลือกใช้ methyl red นะครับสำหรับข้อ 1สำหรับข้อ 2 ครับ ถ้านักเรียนดูจากกรดและเบสที่ใช้ก็คือเป็นการไทเทรตระหว่าง กรดอ่อนกับเบสแก่ถูกไหมครับ ซึ่งช่วงการเปลี่ยนแปลง pH อย่างรวดเร็วเนี่ยมันจะเป็นช่วงของ pH มากกว่า 7 จุดสมมูลก็จะต้องมี pH มากกว่า 7 ดังนั้น indicator ที่เหมาะสมก็จะเป็นฟีนอฟทาลีน และข้อที่ 3 นะครับ ระหว่าง ไฮโดรคลอริกกับ ลิเธียมไฮดรอกไซด์ ซึ่ง เป็นปฏิกิริยาระหว่างกรดแก่กับเบสแก่ ถูกไหมครับ ซึ่งช่วงการเปลี่ยนแปลง pH อย่างรวดเร็ว มันจะเป็นช่วงกว้าง และควบคุมช่วง pH ของการเปลี่ยนสีของ indicator ถ้าดูจากตารางตรงนี้ก็คือมันจะครอบคลุมทั้ง 3 ชนิดเลย นั้น indicator ที่เหมาะสมก็จะเป็นทั้ง methyl red bromothymol blue แล้วก็ฟีนอฟทาลีน นะครับ จากการเรียนครั้งนี้ เรามาสรุปบทเรียนกันนะครับ จุดยุติก็คือจุดที่ indicator เปลี่ยนสี ในระหว่างทำการไทเทรตนะครับ สำหรับ การเลือกใช้ indicator ให้เหมาะสมในการไทเทรตกรดเบส ต้องเลือก indicator ที่มีช่วง pH ในการเปลี่ยนสีหรือ จุดยุติใกล้เคียงกับจุดสมมูลให้มากที่สุด เพื่อให้ได้ปริมาตรของสารละลายที่ใช้ในการไทเทรตใกล้เคียงกับปริมาตรที่สารทำปฏิกิริยากันพอดี สำหรับในเรื่องของการไทเทรตก็จะ จบที่บทเรียนนี้นะครับ และบทเรียนหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเรามา พบกันใหม่นะครับสำหรับบทเรียนนี้ สวัสดีครับ